ສະບາຍດີເດີ້ທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ ມື້ນີ້ຂ້ອຍຊິມາເຮັດຄລິບແກ້ງຫຼານເຈົ້າຂອງເນາະ ຄືຊິເຮັດຄລິບແบບນີ້ເນາະ ຕອນນີ້ຊິໃຫ້ຫຼານນະຮູດແຕ່ແຕ່ລະຢ່າງ ແລ້ວກໍໃຫ້ບອກວ່າ ອັນນີ້ເປັນນ້ຳຫຍັງ ອັນນີ້ເປັນນ້ຳຫຍັງເນາະ ຖ້າວ່າຕອບຖືກແລ້ວແມ່ນຊິໃຫ້ເພິ່ນຢ່າງລະສອງພັນ ສາມພັນ ສີ່ພັນຂຶ້ນມາເນາະ ໄປນັ່ງພຸ້ນເດັກນ້ອຍໄປນັ່ง ພຸ້นไป
ได้เงินนะจะได้เงินนะ
ไปนั่งพุ้น โอ้เด้อ
เออเงินปิวเงินปิว
ห้ามห้ามบอกเด้อ อยู่พุ่นละเด็กน้อยอยู่พุ่นละเด้อ
เออ
วันนี้กูสิให้บอกว่ามาดูดเด้อ
มาลูด
ถ้ามาดูดตัวนี้อะมึงทายถือว่าน้ำหยัง แล้วมึงได้ไปเงินเด้อ อย่าบอกเด้อ แต่ตัวที่สองถือละเลยน้ำหยังแล้วมึงเอาไปเงิน
เออ
ตัวที่สามถ้าดูถึกมึงเอาไปเงิน เออ
ตัวนี้
อย่าบอกเด้อ
ตัวนี้นุ่ม
อ้าวอย่าเว้า
นี่
อย่าเว้า
มึงดูน้ำมันนี่นี่
อย่าปาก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 กูบ่ให้กูบ่ได้บ่ให้เงินได้กันปากเด้อ
เออเออ no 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 บอกอยู่เว้ย
เอาเริ่มจุดที่หนึ่งตัวที่ขาวรูดเข้าเต็มปากปากเด้อ แห้งๆน้ำหยัง
น้ำมะพร้าว
เออเอาไปพันหนึ่งเออน้ำมะพร้าวตึก ตัวที่สอง ดูแห้งแม่มันจะหูรสชาติน้ำ น้ำหยัง
นม
นมบ่เออเอาไปสองพัน ตัวที่สามดูแห้ง ตัวที่สามนี่ รู้ตัวที่สามไหม เออน้ำปลาป่ะเออได้เอาไปเอาดิ เออ เออเด็กน้อยโห ลายขนาดเด็กน้อยก็ดี